AI on cloud ทุกวันนี้เนี่ยถ้าคุณยิ่งใช้เยอะๆ คุณก็ต้องยิ่งจ่ายเงินขึ้นไปเรื่อยๆ AI on client ข้อมูลทุกอย่างมันไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต มันไม่สามารถเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ เพื่อส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ได้ ข้อมูลทุกอย่างมันเป็น database อยู่ในคอมพิวเตอร์ อันนี้ความปลอดภัยอ่ะปลอดภัยกว่าคลาวด์1,000,000%แต่ความฉลาดเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ทุกวันนี้เราน่าจะเห็นคอนเทนต์ AI ที่เยอะมากนะครับ แล้วก็มิจฉาชีพเนี่ยเริ่มเอาไปใช้ในทางที่ผิดๆ การปลอมตัวให้ดูเป็นตำรวจ แล้วก็โทรเข้าไปเพื่อหลอกลวงประชาชน บางครั้งเนี่ยเขาก็เอาสื่ออินฟลูเอนเซอร์ดังๆเนี่ยที่มีอิทธิพลในการขายของ เอามาเปิดเพจหลอกลวงผู้บริโภคครับ หรือว่าเวลาที่เราเล่นฟีด Facebook เนี่ยพอเราพูดอะไรก็ตามที มันก็จะมี ad โฆษณายิงมาตรงเยอะมาก ดังนั้นผมบอกเลยว่าในโลกยุคนี้นะครับที่เป็นยุคของ AI เต็มตัวแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปลอดภัยต่ำมาก แล้วเราจะอยู่ร่วมกับ AI ในโลกนี้ได้อย่างไร วันนี้ผมมีมาแนะนำการใช้เครื่องมือ AI ที่เรียกว่าเป็น private แล้วก็ปลอดภัยมากกว่า on cloud สวัสดีครับ ผมเชื่อได้นะครับว่าหลาย ๆ คนในทุกวันนี้เนี่ยน่าจะเริ่มใช้ AI กันแล้วแหละ ขนาดตัวผมเองเนี่ยที่ผมไม่ได้โตมากับ AI นะครับ ทุกวันนี้ผมก็เริ่มมีการใช้งาน AI เข้ามาช่วยงานเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วยสรุปงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำภาพอะไรต่าง ๆ เนี่ย ผมเริ่มมีใช้งานเยอะมากๆแล้วนะครับ แล้วผมก็ต้องบอกตรงๆว่า AI ในทุกวันนี้เนี่ยมันมีความน่ากลัวครับ ไม่ว่าจะเป็น AI ค่ายไหนก็แล้วแต่เพราะเรารู้สึกว่ามันมีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเอาไว้ต่อให้เขาพูดว่าเขาไม่ได้เก็บก็ตามทีนะครับ และทุกวันนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องอยู่กับ AI อย่างไรนะครับหนึ่งเลยนะครับถ้าการที่เราจะเจอมิจฉาชีพอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายเนี่ยควรต้องใช้การตรวจสอบโดยความคิดของเราก่อนนะครับ อย่างเช่นผมเคยเห็นล่าสุดเนาะมีพี่พิมรี่พายนะครับเขามาโพสต์ขาย iPhone เครื่องละ 990 บาท ซึ่งผมบอกตรงครับว่าถ้าเราลองคิดดูในความ make sense มันไม่มีทางขายได้อยู่แล้วนะครับเขาบอกเป็นเครื่องแท้ศูนย์นะครับ ซึ่งพอเราได้ลองส่องเข้าไปดูในเพจดีๆเงี้ยคนกดไลค์หลักหน่วยหลักสิบนะครับแน่นอนว่าทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว มีคนติดตามเป็นล้านคน คือเขาเอาตัวพิมรี่พายเนี่ยเข้ามาในส่วนของตัว AI นะครับแล้วก็ให้ AI เนี่ยมีการ generate ขึ้นมานะครับเพื่อปลอมแปลงเป็นบุคคลนั้นๆนะครับหรือว่าอย่างในออฟฟิศผมเนี้ยมีล่าสุดเลยครับน้องในออฟฟิศของผมเนี้ยมีมิจฉาชีพโทรมาครับเขาโทร call ผ่านไลน์มา เป็นหน้าคนใส่เครื่องแบบตำรวจเต็มยศพื้นหลังอยู่มาครบเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็น AI นะครับที่เขามีการ generate ขึ้นมานะครับแล้วการที่เราใช้ AI ในทุกวันนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันปลอดภัย ผมพูดตรงๆนะครับโดยส่วนตัวผมผมเชื่ออยู่แล้วครับว่าเขาเก็บข้อมูลเราอยู่แล้วครับบางครั้งเนี่ยเวลาที่เรากดยอมรับแอปพลิเคชันต่างๆ เราเคยอ่านไหมครับมันจะมีปุ่มอยู่ 2 อย่างครับเราสามารถเก็บข้อมูลรวบรวมผู้ใช้งาน เพื่อนำไปใช้งานประโยชน์ต่อได้ คุณเคยอ่านไหมครับ บางทีเนี่ยคุณไม่เคยอ่านเลย คุณกดติ๊กตกลงยอมรับ แล้วก็เอาไปใช้งานทันทีนะครับ อันนี้มันก็เลยเป็นความเสี่ยง ถ้าสมมุติเราแค่ gen ภาพกันสนุกสนาน เป็นข้อความง่ายๆเอามาสรุปมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเอกสารลับในบริษัท ข้อมูลลับในบริษัทนะครับ หรือว่ารูปลับต่างๆ ที่เราอยากจะมาเล่นอยากจะมา gen เราอัพขึ้นคลาวด์เนี่ยมันไม่มีความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามันอันตรายมาก แต่ในยุคนี้ผมก็ต้องบอกตรงๆว่า AI เนี่ยมันก็จะมี 2 รูปแบบแล้วครับ เป็น AI on cloud ที่เราใช้งานกันตามเว็บเบราว์เซอร์กับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ AI on client นะครับ AI on client คืออะไร AI on client ก็คือการที่เราใช้คอมพิวเตอร์ 1 เครื่องนะครับไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi แต่เราสามารถ generate รูปภาพออกมาได้ เราสามารถสรุปได้เหมือนกับการใช้ AI on cloud อันนี้มีความปลอดภัยแน่นอนเพราะอะไรครับหนึ่งเลยนะครับ ข้อมูลทุกอย่างมันไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต มันยังคงอยู่ในโน้ตบุ๊กหรือว่าในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับสองเลย มันไม่สามารถเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ เพื่อส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ได้ เพราะเราไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ข้อมูลทุกอย่างมันเป็น database อยู่ในคอมพิวเตอร์ อันนี้จะมีความปลอดภัยมากกว่า ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยมาแนะนำวิธีการใช้งาน AI เนี่ยให้มันปลอดภัย และก็รู้เท่าได้ถึงการนะครับ ก็อย่างวันนี้ผมก็มีโน้ตบุ๊กอยู่หนึ่งเครื่องนะครับ ก็โน้ตบุ๊กที่จะเอามาใช้งานได้เนี่ยก็ต้องเป็นโน้ตบุ๊กที่ CPU รองรับในการ generate ในส่วนของตัว AI นะครับ ก็คือมี NPU อะไรพวกนี้นะครับ ก็อย่างเครื่องนี้ก็จะเป็น Intel Core Ultra 7 แน่นอน เครื่องนี้มันมี NPU อยู่นะครับ แล้วก็ผมอยากจะแนะนำซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งละกันครับ เขาชื่อว่า AI Playground นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้ Intel ก็เป็นคนทำออกมานะครับ ข้อดีก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า จ่ายเงินเพื่อใช้ AI นะครับ เพราะว่า AI on cloud ทุกวันนี้เนี่ย ถ้าคุณใช้งานอยู่ครับ บางทีคุณ gen บ่อย บางทีคุณทำนู้นทำนี้บ่อย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าโทเค็นไอตัวโทเค็นตัวเนี้ยถ้าโทเค็นหมดเราต้องรอวันใหม่ หรือเราจะต้องเติมเงินเพื่อใช้งานในส่วนของตัวคลาวด์แน่นอนมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะครับ ถ้าคุณยิ่งใช้เยอะๆ คุณก็ต้องยิ่งจ่ายเงินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้ครับมันมี AI ที่สามารถใช้งานได้ฟรีบน Client แล้วนะครับ เพราะเราสามารถ gen งานได้แบบ Unlimit ก็คือมันไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตอะแล้วมันใช้พลังประมวลผลของ CPU ของเราอะใช้งานอย่างเงี้ยผมว่ามันโอเคมากกว่า โดยวันนี้ผมจะมาลอง gen ดูแล้วกันว่า ความฉลาดของ AI บนโน้ตบุ๊กมันเทียบเท่า on cloud ได้หรือยัง ความปลอดภัยอ่ะผมกล้าการันตีปลอดภัยกว่าคลาวด์1,000,000%แต่ความฉลาดเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ก็วันนี้ผมมีเจ้า Acer Swift นะครับ มาเรามาลองดูโน้ตบุ๊กอะไรไม่ต้องสนใจหรอก ขอแค่ CPU เป็นตัว Core Ultra มันก็จะมีตัว AI ในการ gen ได้นะครับ เราจะมาลอง prompt คำสั่งก่อนนะครับ อันนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่คุณสามารถไปดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ก็อันแรกนะครับ ผมอยากจะสร้างตัวละครสักหนึ่งตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็อยากให้มีรถยนต์กับยีราฟในภาพนะครับ โดยอันนี้นะครับผมใส่ prompt เข้าไปประมาณว่า ผมอยากให้ gen ตัวละครออกมาสักหนึ่งตัว ผมขี้เกียจวาดเองนะครับ ผมจะได้เอา die cut ภาพตัวนี้เอาไปใส่ใช้งานอ่ะแล้วลอง generate มาครับปึ๊บอ่ะตอนนี้ก็จะใช้เวลาในการรอนะครับ ซึ่งรอเนี่ยเท่าที่ผมได้ลองใช้งานถ้าเป็นการ gen ภาพนะครับ จะค่อนข้างเร็วอยู่ประมาณสัก 10ถึง20 วิ 30 วิประมาณนี้ในการ gen ภาพก็จะได้ตัวการ์ตูนขึ้นมา 1 ตัว อันนี้ก็อาจจะเป็น prompt ง่ายๆที่ผมลองดูนะครับ หรือว่าผมอยากจะลองแบบ create ให้มันดูสร้างสรรค์มากกว่านี้นะครับอ่ะผมจะลอง prompt ประมาณว่าผมอยากได้รถสักหนึ่งคันนะครับ มียีราฟ1ตัว ยืนอยู่บนรถนะครับแล้วผมก็ลองให้เขา gen แบบ4ภาพมาเลย ผมจะได้เอามาเลือกทีหลังนะครับ ลองกด gen ดูนี่ ตอนนี้ออกมาเรียบร้อยก็ใช้เวลาประมาณเรียกว่าไม่ถึง 1 นาทีแล้วกัน มันแล้วแต่ภาพนะครับ ตัวนี้ก็ 10-30 วิอยู่ range ประมาณนี้เราก็สามารถได้นะครับ ซึ่งถามว่าอย่างเงี้ยมันปลอดภัยไหมแน่นอนมันปลอดภัยอยู่แล้วแล้วเราไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เราสามารถทำออกมาได้ อันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ฟังก์ชันในการ gen ภาพอย่างเดียว สมมุติผมอยากจะทำภาพให้มันชัดขึ้นนะครับ ผมไปโหลดรูปของผมกับไทเกอร์อะไรเงี้ยมาในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วผมบอกเลยว่า Facebook มันชอบลดความละเอียดคุณภาพลงใช่ไหมอัปโหลดเข้าไปปุ๊บ ผมต้องการ upscale ขึ้นมานะครับ กดปึ้งเข้าไป นี่เลยเขาก็จะ generate ภาพนะครับ ขึ้นมาที่ให้เม็ดพิกเซลมันเพิ่มมากยิ่งขึ้น ภาพมันใหญ่มากขึ้น แต่ถามว่าชัด 100%ไหม อันนี้ผมก็บอกตรงๆว่ามันก็ไม่ได้ชัดขึ้นอะไรแบบเวอร์วังขนาดนั้นนะครับ เทียบกับ AI on cloud AI on cloud เทพกว่า แต่คุณอย่าลืมนะว่า ถ้าเกิดภาพนี้เป็นภาพลับภาพสำคัญของคุณนะครับ แล้วคุณอัปโหลด on cloud ภาพนี้ก็อาจจะโดน AI นำไป train ใช้งานได้ แต่ถ้าอยู่ในเครื่องเรา มันจะปลอดภัยมากกว่า ดังนั้นตัดสินใจกันดูนะครับ ทีนี้ผมลองนิดนึงดีกว่านะครับ ผมเอารูปน้องดีมนะครับ น้องของเราในออฟฟิศนะครับ อัปโหลดเข้าไปให้ AI รู้จักครับ ปึ้ง แล้วผมก็ใส่ prompt นะครับ ผมอยากให้เป็นแบบนี้ ใส่ prompt เข้าไปกด generate ปึ้ง นี่ครับ เปลี่ยนเลยครับ กลายเป็นดีมนะครับ ใส่มาเป็นธีมแนวฮาโลวีนนะครับ โอ้โห มากันแบบดูดิ ดูแต่งหน้า เอาซะน่ากลัวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่ว่าเป็นผีที่ดูน่ารักมาก เพราะว่าโครงหน้านี่เปลี่ยนหมด แต่ว่ามันก็ยังจำเค้าโครงได้ อันนี้ก็คือเป็น AI on client เราสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเราจะเป็นแบบเหมือน AI remove นะครับที่แบบมีคนอยู่แล้วลบอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ หรืออ่ะผมลองอันอื่นดีกว่านะครับ ผมอยากลองขยายภาพดูนะครับผมก็คือแบบผมถ่ายรูปมาแคบอะไรต่างๆ ไปใช่ไหมลองเข้าโปรแกรมแล้วบอกให้มันขยายภาพขึ้นมา ปึ้ง นี่ มันก็ gen ออกมาแต่ถามว่าเนียนไหม ในมุมผมถ้ายุคนี้ AI ที่เนียนกว่าตัวเนี้ยมันมีค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่ามันพอใช้งานได้ไหมเมฆมันก็ดูสีแบบแปลกๆนิดนึงท่อมันก็ดูแบบแปลกๆนิดนึงมันแอบจะแบบยังไม่ค่อยฉลาดมากอันนี้ผมอาจจะคิดว่าต้องรอมันอัปเดตอีกสักนิดนึงนะครับผมหรือว่าให้มันฉลาดมากกว่านี้คือ ถามว่า AI on client มันดีไหม มันดีในเรื่องความปลอดภัย ดีในเรื่องของ privacy แต่ถามว่ามันฉลาดเทียบเท่ากับตัว cloud ได้ไหม อันนี้ผมก็ต้องแบบพูดกันตรงๆนะว่า มันยังไม่สามารถทำได้แบบบน cloud เพราะสุดท้ายแล้ว Database เนี่ยมันยังคงต่ำมากกว่า แต่ถามว่าแล้ว AI พวกนี้มันจะเอามาใช้งานอะไรได้จริงๆไหม ผมมีอันนึงครับ เป็นไฟล์ PDF นะครับ เป็นงานวิจัย ผมลองใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วให้เขาทำ gen สรุปออกมาแบบว่าไม่เยอะไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ก็ต้องบอกตามตรงว่า เฮ้ย อันเนี้ยทำออกมาได้ค่อนข้างโอเค ถ้าสมมุติเป็นการสรุปข้อมูล เป็นการซ้ำข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าเป็น AI on client อ่ะ อันเนี้ยพอรับได้นะครับ ผมก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการใช้ไว้สรุปข้อมูลอะไรต่างๆ แต่ถ้าเอาไปเปรียบเทียบว่า AI on cloud เนี่ยมันใช้งานได้ดีกว่าไหม มันใช้งานได้ดีกว่า แต่อันไหนปลอดภัยมากกว่าก็ต้องเป็น on client นะครับ ดังนั้นคุณก็ต้องตัดสินใจกันดูนะครับ แต่วันนี้ผมลองพามาดูกันแล้วนะครับว่าความฉลาดของ AI on client มันไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในระดับหนึ่ง ผมคิดว่าถ้าผ่านไปอีกสัก 2 3 4 5 ปี AI on client เนี่ยมันก็จะเทพขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากหาโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่นะครับ เอาไว้ใช้ AI อะไรแบบประมาณนี้แบบเฮ้ยไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตก็ generate ภาพได้ generate ข้อความหรือว่าทำให้มันซ้ำข้อมูลได้เนี่ยไอตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ขอแค่หาโน้ตบุ๊กที่มันเป็น CPU ที่มันมี AI อย่างเช่นตัว Intel Core Ultra 7 นะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็น Core Ultra 7 258V ไม่ได้เป็นตัวเทพอะไรขนาดนั้น เป็นตัว Swift Go 14 แรมธรรมดา 32 กิกนะครับ ก็ลองดูราคาประมาณ 38,000ซึ่งจริงๆอ่ะตัวที่ถูกกว่านี้มันก็ทำได้เช่นเดียวกัน อยู่ที่ CPU เลยขอเป็น Core Ultra ก็สำหรับวันนี้ทางผมนบ XCIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้านะครับ รอบหน้าผมจะมีอะไรรีวิวเจ๋งๆ มาเตือนเพื่อนๆ ก็ลองดูแล้วกันไปแล้วครับผม สวัสดีครับ